ในขณะที่กลุ่มผู้ใหญ่ปรึกษาหารือซึ่งกันและกัน กลุ่มของยี่หว่าและเพื่อนก็เดินลงมาที่ชั้นล่าง และนั่งเล่นเกมตามประสาเด็กๆ เพราะหากผู้ใหญ่ตกลงที่จะทำสิ่งใดร่วมกัน เด็กๆก็จะมีหน้าที่ทำตามและช่วยเหลือเท่านั้น จะไม่ออกความคิดเห็น เพราะจะเป็นการไม่ให้เกียรติผู้ใหญ่ ในหมู่บ้านนี้เด็กสุดก็จะเป็นน้องสาวของชาติ โตขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นกลุ่มของยี่หวาและเพื่อนๆ ไม่มีลูกเล็กเด็กแดงวัยกระเตาะในหมู่บ้าน เพราะเป็นหมู่บ้านบุกเบิกใหม่ได้ไม่นาน และยังมีครอบครัวที่อาศัยอยู่ที่นี่จำนวนน้อยเท่านั้น เป็นไงล่ะ เมื่อตอนกลางวันฉันโชว์ฝีมือสเต็ปเทพ คอมโบเทพน้ำแข็ง เป็นยังไงบ้าง เชื่อแม่หรือยังว่าแม่คือแม่ ชาติและแนนยังไม่ได้เชยชมเกี่ยวกับอภินิหารของหม่อมแม่ใช่ไหม วันนี้หม่อมแม่จะแสดงให้เห็นเอง เตรียมตัวรับชมได้เลย กบอวดอ้างแบบมีจริตจะก้าน ก็จะไม่มีใครรู้ได้ยังไงล่ะ ว่ากลุ่มของเราเป็นกลุ่มเทพ ให้ทั้งครบห้าคน ก็ไม่มีใครสามารถล้มกลุ่มของเราได้เลย ลงแข่งรอบไหนก็ชนะทุกรอบ โดยเฉพาะเธอคุณแม่กบ คุณเลิศที่สุด คุณเก่งที่สุด คุณคือที่สุด แนนกล่าวคำชมกับเพื่อนแบบมีนัยยะสำคัญแก้เขิน ด้วยความที่ว่าเมื่อตอนกลางวัน ตนไม่ได้เล่นกับกลุ่มเพื่อน หากแต่ไปนั่งคุยกับพี่หนึ่งผู้ที่ตัวเองชอบ หลังจากพูดจบ ทุกคนก็หัวเราะเฮฮาอย่างมีความสุข โดยที่ไม่ได้ใส่ใจกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเลย เวลาล่วงล้ำจนถึงประมาณ ยี่สิบนาฬิกา ยี่หวาเริ่มเบื่อจากการเล่นเกม เพราะเล่นเกมไหนจะเลือกตัวไหน ตำแหน่งไหน ก็ชนะทุกรอบ สมกับที่แนนคุยโวและชมเพื่อนกบไว้ แต่ก็อย่างว่ากลุ่มห้าคนของเขาถือเป็นกลุ่มที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโรงเรียน กล่าวได้ว่าหากโรงเรียนมีการจัดแข่ง อีสปอร์ตในคราใดก็ตาม ผลไปไหนไม่ได้แชมป์ก็จะกลายเป็นห้าคนนี้ คือรู้กันว่าหากมีการจัดแข่งขัน อีสปอร์ต เพื่อชิงเงินรางวัล กลุ่มห้าคนนี้ก็จะได้เป็นทีมที่จะอยู่ในสามอันดับแรกเสมอ แต่ส่วนมากจะเป็นอันดับที่หนึ่งมากกว่า นานๆครั้งถึงจะได้ที่สองหรือที่สาม หลังจากยี่หว่าเบื่อ จึงขอตัวเดินออกมาหน้าลานบ้านเพื่อพักผ่อน และคลายความตึงเครียดจากการเล่นเกม ยี่หว่าจึงเรียกเจ้าโก้ให้มาหา และหยอกล้อกันอย่างสนุกสนานตามประสาคนกับหมา ด้วยหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน ทุกคนมารวมตัวกันที่บ้านยี่หว่าแล้ว ทำให้บ้านอื่นจึงปิดไฟกันหมด ส่งผลให้ทั้งหมู่บ้านต่างมืดสนิท แต่วันนี้ท้องฟ้ากลับสดใสเป็นพิเศษ เมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้าขณะที่มืดดำสนิท ต่างก็มองเห็นดาวระยิบระยับบนท้องฟ้าอย่างชัดเจนและสวยงาม เป็นสิ่งที่คนในเมืองจะไม่สามารถเห็นได้ เนื่องจากฝุ่นละอองบดบังทัศนียภาพในการมองเห็นท้องฟ้าในยามค่ำคืน ยี่หวานั่งเล่นกับเจ้าโก้อยู่ลานหน้าบ้าน พร้อมกันนั้นก็มองขึ้นไปชมดวงดาวบนท้องฟ้า แล้วพลางพูดกับเจ้าโก้ว่า หากโลกนี้สงบสุขและไม่มีภัยพิบัติต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คงจะดีนะ จะว่าไหม เจ้าโก้ก็เหมือนจะฟังรู้เรื่อง จึงมองไปบนท้องฟ้าเหมือนกับยี่หว่ามอง พร้อมกันนั้น เจ้าโก้ก็ส่งเสียงเห่าออกมาเบาๆสองครั้ง พร้อมกับจ้องไปบนท้องฟ้า ขณะที่ยี่หว่ามองอยู่บนท้องฟ้านั่นเอง ได้มีแสงแปลกประหลาดเป็นสีรุ้ง มาพร้อมเสียงดังฟิวพุ่งจากท้องฟ้าลงสู่พื้นดิน ลงที่สวนส้มหลังบ้านของยี่หว่า โดยห่างจากตัวบ้านไม่ถึงสิบเมตร พร้อมกันนั้น เสียงตุ๊บ คล้ายของแข็งตกลงสู่พื้นดินนุ่ม ขณะที่แสงเดินทางจากท้องฟ้าลงสู่สวนส้มหลังบ้านของยี่หว่านั้น ด้วยความที่ความมืดของหมู่บ้าน จึงทำให้แสงสีรุ้งนั้นมีความเด่นชัดมาก ยี่หว่าจึงมองเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นแสงสีรุ้ง ดาวตก ดาวตก มันคือดาวตก มันคือดาวตกแน่ๆ แต่ทำไมมันถึงมีสีสันด้วยล่ะ ยี่หวารำพึงกับตัวเอง พร้อมกันนั้น มือข้างหนึ่งโอบตัวเจ้าโก้ไว้ ส่วนอีกมือข้างหนึ่งลูบหัวเจ้าโก้ด้วย คล้ายปลอบประโลมไม่ให้เจ้าโก้รู้สึกตื่นกลัว กลุ่มผู้ใหญ่ที่นั่งอยู่โถงชานบนบ้าน มองลงมาเห็นยี่หว่า พร้อมกับถามว่ามันคือเสียงอะไร เพราะขณะที่ยี่หว่ามองเห็นและได้ยินเสียง คนที่มองไม่เห็นต่างก็ได้ยินเสียงดังเช่นกัน ดาวตก มันคือดาวตกจะลุง และมันน่าจะใหญ่พอมันถึงตกถึงพื้น เดี๋ยวหนูจะขอไปดูก่อนนะคะ เพราะตกอยู่ไม่ไกลไม่น่าจะมีอันตรายค่ะ ยี่หว่าพูดบอกลุงที่ถามตัวเอง พลางลุกขึ้นเอาเจ้าโก้เข้าบ้านสุนัขของเจ้าโก้ไว้ตามเดิม หลังจากนั้นยี่หว่าจึงเดินหยิบไฟฉาย และเดินไปยังสวนส้มหลังบ้าน ขณะที่ยี่หว่าเดินไปถึงจุดตกของดาวตกนั้น ด้วยความที่ความมืดของหมู่บ้าน จึงทำให้แสงสีรุ้งนั้นมีความเด่นชัดมาก ยี่หว่าจึงมองเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นแสงสีรุ้ง ทันใดนั้นเองไฟฉายของยี่หว่าก็กลับมาใช้ได้ตามปกติ ยี่หว่าจึงส่องไปยังวัตถุทรงกลมขนาดเท่ากับลูกเทนนิส ที่ลอยอยู่ตรงกลางหลุมของหลุมดาวตกประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรจากพื้นดิน หรือประมาณหัวเข่าของยี่หว่า และขณะที่ไฟฉายตกกระทบไปยังวัตถุนั้น ก็เปล่งแสงสะท้อนกับแสงของไฟฉาย เป็นประกายเจ็ดสีออกมาอย่างสวยงามเหมือนเดิม หากแต่แสงนั้นจะอ่อนลง เพราะจะสว่างสวยงามชัดเจนในที่มืดมากกว่า ด้วยความแปลกและสวยงาม ยี่หวาเดินไปถึงวัตถุนั้น และเอามืออังเพื่อเช็คว่าวัตถุนั้นมีความร้อนหรือเปล่า เนื่องจากเพิ่งตกมาจากบนฟ้าเมื่อสักครู่นี้เอง และเนื่องจากยี่หวาไม่รู้สึกถึงอันตราย จึงไม่ได้เรียกใครในกลุ่มเพื่อนให้มาเป็นเพื่อน หลังจากยี่หวาเช็คเรียบร้อยว่า วัตถุนั้นไม่มีความร้อน ยี่หวาจึงใช้มือหยิบขึ้นมา เพื่อตรวจสอบดูด้วยความสงสัย ขณะที่มือของยี่หวาสัมผัสกับวัตถุประหลาดนั้น ก็เกิดความรู้สึกว่ามีไฟฟ้าสถิตจากวัตถุวิ่งเข้าสู่ร่างกายของยี่หวา แต่ไม่มีความรู้สึกถึงอันตรายร้ายแรงอะไร ยี่หวาจึงไม่ได้ใส่ใจ และเดินถือวัตถุนั้นกลับเข้าตัวบ้าน เมื่อเดินมาถึงยังกลุ่มเพื่อนๆ ที่เพิ่งจะเลิกเล่นเกมหลังจากหัวเสีย เพราะว่าแพ้ในเกมล่าสุด กบผู้เดินเรื่องจึงเอ่ยถามยี่หวาว่า เธอไปไหนมาเหรอ เห็นถือไฟฉายเดินไปหลังบ้าน แล้วไอ้ที่มีแสงๆอยู่ในมือนั่นมันคืออะไร และเมื่อสักครู่มีเสียงอะไรเหมือนของหนักๆตกลงดินดังตุ๊บนั่นน่ะ และไปทำอะไรที่ไหนมา บอกมาซะดีๆ นี่แหละ ฉันก็กำลังจะมาเรียกพวกเธอให้ขึ้นไปบนบ้านพร้อมกัน เพื่อที่จะดูในสิ่งที่ฉันเจอมาเมื่อกี้นี้เอง ยี่หวาพูดพลางกลับตัวเดินขึ้นบันได แล้วเรียกเพื่อนๆให้ตามขึ้นไปยังโถงบนบ้านพร้อมกัน ขณะที่ขึ้นถึงโถงบนบ้านชั้นสอง ยี่หวาจึงเดินเข้าหากลุ่มผู้ใหญ่ที่นั่งจับกลุ่มคุยกันนั้นพร้อมกัน กับยื่นสิ่งที่ถืออยู่ในมือให้กลุ่มผู้ใหญ่ได้ดู พร้อมกับพูดว่า นี่ค่ะพ่อ สิ่งที่หนูเจอหลังจากหนูเห็นดาวตกตกลงมาจากท้องฟ้า แล้วตกลงที่กลางสวนส้มหลังบ้านของเรา แต่ตอนที่หนูเห็นเจ้าสิ่งนี้ตกลงมา มันก็เป็นแสงสีรุ้งที่สว่างชัดเจน และสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพ่อ จากบนท้องฟ้าลงมาก็เห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นแสงสีรุ้ง คือมีครบทุกสีเลย สวยงามมากเลย ตอนที่หนูส่องไฟฉายไปดูก็เป็นแสงสะท้อนออกมาเจ็ดสีเหมือนกัน และที่สำคัญมันไม่ได้วางอยู่กับพื้น หากแต่ลอยอยู่กลางหลุมตก เหนือพื้นประมาณหัวเข่าของหนูนี่แหละค่ะ ยี่หว่าพูด พร้อมกับยื่นวัตถุทรงกลมในมือออกไปให้กลุ่มผู้ใหญ่ได้ดู ขณะที่อยู่ภายใต้แสงไฟนีออน วัตถุทรงกลมในมือของยี่หวานั้น ก็ยังส่องแสงประกายรัศมีสีทั้งเจ็ดออกมาอย่างสวยงาม ทุกคนต่างจ้องดูวัตถุทรงกลมนั้นพร้อมกัน และตกตะลึง มันคืออะไร คล้ายลูกแก้วเลย แต่ทำไมถึงมีแสงประกายรัศมีเจ็ดสีออกมาแบบนี้ล่ะ มันเป็นของที่เหนือธรรมชาติมากเลย และสวยงามมากเลยนะ หนึ่งในกลุ่มผู้ใหญ่พูดขึ้น พร้อมกันนั้นต่างมีเสียงพูดคุยกันจอแจถึงวัตถุทรงกลมคล้ายลูกแก้วแสงเจ็ดสีนี้ กบก็พูดขึ้นแบบเชิงความหัวไวและไม่ได้คิดอะไรมากมายว่า ไม่ใช่จะเป็นลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์มอบพลังอะไรเทือกนั้นล่ะ เพราะว่าดูมาจากในหนังเยอะแยะ มันก็มีแสงสวยงามแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ บางเรื่องก็เป็นก้อนแสงมอบพลัง บางเรื่องก็เป็นแค่วิเศษที่หากมีสีมาก ย่อมวิเศษมากนั่นเอง กบพูดพร้อมแสดงความคิดเห็นในเชิงเล่นมากกว่าสาระ หลังจากผู้กบพูดเสร็จ ทุกคนต่างเงียบ และจ้องมองมายังกบด้วยสายตาที่มีความจริงจังประมาณว่า อาจจะเป็นความจริง และกบคิดได้อย่างไร มันจะอันตรายหรือเปล่าลูก และตอนที่ลูกจับมันไม่ร้อนเหรอ มีความรู้สึกถึงอันตรายหรือเปล่า แม่ขอจับดูได้ไหมลูก แม่ยี่หวาเอ่ยถาม และขอลูกสาว พลางยื่นมือไปหยิบวัตถุทรงกลมนั้นขึ้นมาวิเคราะห์พิจารณาดู หลังจากวินิจวิเคราะห์สักครู่ แม่ของยี่หวาจึงได้เอ่ยบอกกับทุกคนว่า ไม่มีความรู้สึกถึงอันตรายใด ๆ และไม่มีความรู้สึกถึงสิ่งแปลกประหลาดผิดปกติกับวัตถุทรงกลมนั้น พลางยื่นวัตถุนั้นให้กับยี่หวา แต่จะว่าไปตอนที่หนูสัมผัสกับวัตถุทรงกลมนี้ ตอนแรกให้ความรู้สึกเหมือนมีไฟฟ้าวิ่งเข้าตัวหนู แต่ให้ความรู้สึกอบอุ่น และรู้สึกดีแบบแปลกๆค่ะแม่ ยี่หวาพูดกับแม่ พลางยื่นมือไปหยิบวัตถุนั้นจากมือของแม่ อึ้งในอึ้ง เพราะหลังจากยี่หว่าพูดจบ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนนึกถึงความเป็นไปได้ของคำพูดของกบ คนทั้งหมดที่นั่งล้อมวงกัน ต่างมองที่วัตถุประหลาดส่องแสงเจ็ดสีทรงกลม แล้วมองไปที่กบ แล้วมองไปที่ยี่หวา สลับกันไปมาแบบนั้นโดยพร้ำเพรียง ดูเหมือนว่ามีความเป็นไปได้ที่กบจะพูดถูก สิทธิ์กล่าวขึ้นท่ามกลางความเงียบของทุกคน แต่ยังไม่ได้มีใครเอ่ยสิ่งใดเสริมเพิ่มเติมขึ้นมา ก็มีเสียงฟิว แล้วเสียงดังตุ๊บตามมาแบบถี่ยิบ จนทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ในดงกระสุน มันตกลงมาอีกแล้ว ยี่หว่ากล่าวขึ้น สิ้นเสียงยี่หวา ทุกคนต่างลุกขึ้น แล้วรีบวิ่งลงไปยังลานหน้าบ้าน เพื่อที่จะมองดูวัตถุประหลาดนั้น ขณะที่ทุกคนลงมายังลานหน้าบ้าน ก็ยังไม่ลืมที่จะเรียกคนที่เข้าไปในห้องนอนแล้ว ให้ลงมาดูสิ่งประหลาดอย่างพร้อมเพรียง ชาวบ้านทุกคนลงมารวมตัวกันยังลานหน้าบ้านของบ้านยี่หว่า และมองขึ้นไปยังบนท้องฟ้า จึงได้เห็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจ มีแสงสีต่างๆตกลงมาจากท้องฟ้ามากมาย มากมายนับไม่ถ้วน ใหญ่บ้าง เล็กบ้าง สีเดียวบ้าง สองสีบ้าง เจ็ดสีบ้าง แต่หลายสีจะมีน้อยถึงน้อยที่สุด ทุกคน ผมขอเสนอให้ไปหยิบไฟฉายมา แล้วตามไปดูจุดตกกระทบของแสงต่างๆที่ตกลงมาในหมู่บ้านของเรา เพราะมันอาจจะเป็นพลังวิเศษของสิ่งเหนือธรรมชาติอย่างที่กบพูดจริงๆ สิทธิ์พูด พร้อมกับเดินเข้าไปในบ้านแล้วหยิบไฟฉาย ทุกคนเห็นดังนั้นจึงทำตาม แล้วแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ